สาธุเสาคานและ VAR ผีฟื้นจากหลุมบุกเฉือนไบรตันสุดดราม่า สามต่อสอง จากสถานการณ์โดยรอบที่ต้องบอกว่ามาคุสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ของการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ที่จนถึงตอนนี้เป้าหมายหลักอย่างเจดอน ซานโช่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักที รวมถึงผลการแข่งขันในเกมเปิดหัวซีซั่นก็ดันเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ส่งให้เกมนี้โอเล กุนนาร์ โซชาต้องแบกทั้งความกดดันและความคาดหวังในการออกไปบุกไบรตันทีมที่ผ่านเกมลีกมาแล้วสองนัดและจากโปรแกรมนัดแรกที่พวกเขาเจอกับทีมระดับท็อปซิกอย่างเชลซีแม้ผลการแข่งขันจะออกมาแบบน่าผิดหวังแต่ถ้าดูจากรูปเกมแล้วก็ถือว่าพวกเขาทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวโดยเฉพาะเกมริมเส้นซ้ายขวาที่ดูจี๊ดจ๊าดและน่ากลัวก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับขอบคุณครับโดยอย่างแรกคือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดโอเล่ กุนนาร์ โซชาเริ่มต้นด้วยการจัดทัพขุมกำลังชุดที่น่าจะเรียกได้ว่าดีที่สุดเท่าที่ตัวเขามีอยู่ในมือแล้วเพราะผู้เล่นชุดนี้คือเซตที่ช่วยให้ทัพปีศาจแดงโกยแต้มพุ่งขึ้นสู่อันดับที่สามในซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เกมนี้โอเล่จึงได้เลือกปรับสามตำแหน่งจากเกมนัดแรกที่พ่ายแพ้ให้กับพาเลซไปโดยระบบการเล่นยังคงยึดเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามที่ถนัดและผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นดาบิด เดเคอาร์ที่ได้รับความไว้วางใจให้ยืนเฝ้าเสาส่วนแบ็คขวาซ้ายเกมนี้ยูไนเต็ดได้วานบิซาก้าที่ลงไปเรียกความฟิตมาจากเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ลงประจำการทางกาบขวาส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นลุคชอที่ทำหน้าที่คุมเกมริมเส้นในขณะที่คู่เซนเตอร์ยังคงเลือกใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟที่เกมก่อนเพิ่งโชว์ฟอร์มพีคมายืนจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ส่วนแผงมิดฟิลด์สามคนเกมนี้ได้เนมันย่ามาติดมายืนประจำการทำหน้าที่ปัดกวาดบริเวณกลางสนามในขณะที่พอป็อกบาก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งและพร้อมทำหน้าที่เชื่อมเกมจากแดนกลางไปสู่แดนบนโดยให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยืนสูงในตำแหน่งหมายเลขสิบเพื่อคอยสร้างสรรค์เกมส่วนแนวรุกสามคนโอเล่ตัดสินใจส่งเมสันกรีนวูดเป็นตัวจริงแทนแดนเจมเพื่อให้ลงไปสอดประสานร่วมกับดูโออย่างแรดฟอร์ดและมาซิยาวและต่อมาคือเริ่มเหมือนดีแต่เล่นเหมือนเดิมในช่วงเริ่มเกมผู้เล่นแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทด้วยความมุ่งมั่นและพยายามตอบสนองต่อความพ่ายแพ้จากเกมนัดแรกได้เป็นอย่างดีก่อนที่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีเมื่อทางไบรตันเริ่มจับจังหวะและหาเกมของตัวเองเจอพวกเขาก็สามารถที่จะยึดบอลมาไว้ในการครอบครองได้เหนือกว่าแมนยูและจากการครอบครองบอลรวมถึงการพยายามเซตเกมที่ดูเนียนตาของผู้เล่นไบรตันก็ช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสทักทายแมนยูด้วยการซัดจากนอกกรอบเขตโทษจนบอลพุ่งไปชนเสาแบบน่าเสียดายในขณะที่หลังจากเกมเดินผ่านช่วงสิบนาทีแรกยูไนเต็ดก็ตกเป็นรองด้วยลูกเกมแบบสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งการครองบอลการเล่นชิ่งหนึ่ง หนึ่งสอง การหาโอกาสเข้าทำรวมถึงการแก้ไขหรือการ pressing ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ไบรตันสามารถทำได้เหนือกว่าผู้เล่นแมนยูอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้สามารถนึกกันได้เลยว่าถ้าไบรตันใส่เสื้อสีแดงลงสนาม ก็อาจมีใครหลายคนที่เข้าใจผิดได้เหมือนกันว่า ตกลงทีมไหนกันแน่คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่เมื่อเกมเดินผ่านมาถึงช่วง สามสิบ นาทีเศษ เป็นจังหวะที่อองโทนี่มาซิยาวเก็บบอลและพลิกหลบผู้เล่นไบรตันมาได้ สอง คน ก่อนจะไหลต่อให้แรดฟอร์ดได้ตบเข้าในไปให้กับเมสันกรีนวูดได้ซัดลูกบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย แต่น่าเสียดายที่จังหวะนั้นแรดฟอร์ดดันไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าซะก่อน โดยจังหวะนี้แม้ยูไนเต็ดจะยังไม่สามารถทำประตูขึ้นนำแต่นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆของเกมนี้เลย ที่ผู้เล่นแดนบนของแมนยูสามารถเอาตัวรอดจากการถูก pressing แล้วต่อบอลขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสกันได้ทำให้หลังจากนั้นรูปเกมของพลพรรคอสูรแดงก็เริ่มจะดูกระเตื้องขึ้นมา และเริ่มดูดีขึ้นตามลำดับ ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงอีกแค่ไม่กี่นาทีถัดมาในช่วงท้ายครึ่งแรกบรูโน่ก็ดันไปทำเสียจุดโทษและถูกเจ้าบ้านซัดประตูออกนำไปก่อน แต่ด้วยรูปเกมและสภาพจิตใจที่ผู้เล่นแมนยูไนเต็ดยังคงไว้อยู่ในช่วงกลางครึ่งแรก ส่งให้จังหวะนั้นลุคชอกล้าที่จะเสี่ยงลากตะลุยขึ้นมาจนถูกตัดฟาวล์และก็เป็นบรูโน่ที่เปิดลูกฟรีคิกยัดเข้าไปให้กับมาติดที่เสาไกล ก่อนจะเลือกตบเข้ากลางให้แม็กไกวได้ชาร์จจ่อๆเป็นประตูตีเสมออย่างรวดเร็ว โดยประตูนี้เมื่อมาเช็คดูอีกทีแล้ว ก็กลายเป็นลูอิสดังที่ทำเข้าประตูตัวเองไป และเกมนี้ก็จบครึ่งแรกไปแบบที่ทั้งสองทีมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง โดยที่ภาพรวมแมนยูนั้นอาจจะดูเป็นรองไบรตันอย่างเห็นได้ชัด แต่ด้วยจังหวะทีเด็ดทีขาดที่ทางเจ้าบ้านนั้นไม่สามารถปิดเกมนี้ได้ บวกกับที่ช่วงกลางครึ่งแรกยูไนเต็ดเริ่มหาจังหวะของตัวเองเจอบ้างเล็กๆน้อยๆทำให้พวกเขาก็ยังสามารถมีลูกหืดตามไล่กลับมาได้สำเร็จ และต่อมาคือแรดฟอร์ดโซโล่เดี่ยว ก่อนที่จะมีประตูเกิดขึ้นในช่วงต้นครึ่งหลัง ทั้งฝั่งไบรตันและแมนยูไนเต็ดต่างก็มีโอกาสได้ลุ้นเสียวกันไปคนละที โดยไบรตันเกือบที่จะได้จุดโทษ ส่วนยูไนเต็ดนั้นได้ส่งบอลเข้าก้นตาข่าย แต่ดันถูกจับล้ำหน้าไปซะก่อน และถัดจากนั้นอีกไม่นานจากจังหวะขึ้นเกมรุกของไบรตัน แล้วโดนเกมรับของยูไนเต็ดตัดได้ ก่อนที่พวกเขาจะเลือกฝากบอลออกซ้ายให้กับบรูโน่ได้ลากบอลขึ้นมา และตัดสินใจแทงทะลุช่องขึ้นมาให้กับมาคัสแรดฟอร์ดทางริมเส้นด้านซ้าย ก่อนจะโยกตัดเข้าในเพื่อแตะหลบผู้เล่นไบรตันสองคน ต่อด้วยการคล้องบอลเข้าซ้ายเพื่อซัดเต็มข้อจนบอลพุ่งแฉลบเสียบตะข่ายเข้าไป โดยประตูนี้แน่นอนว่าอย่างแรกต้องชื่นชมไปที่การให้บอลของบรูโน่และเครดิตเต็มๆก็คงต้องยกให้กับความใจหินของแรดฟอร์ดที่เยือกเย็นพอที่จะแตะหนีก่อนล็อกเข้าซ้ายและสังหารลูกนี้แบบไม่พลาด และต่อมาคือผีโชคดีและมีชัย หลังจากที่ยูไนเต็ดสามารถพลิกกลับมานำไบรตันได้สองต่อหนึ่ง พวกเขาก็แทบจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกเจ้าบ้านโหมบุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียว แต่โชคดีที่ในเกมนี้ไบรตันซัดชนเสาไปถึง ห้า ครั้ง จากโอกาสเหน่งๆที่พวกเขาควรจะต้องได้มาซักประตู ไหนจะยังมีจังหวะที่อารอนวานบิซาก้าเข้ามาช่วยบล็อกไว้ได้ทันอีก ดังนั้นเพื่อไม่ให้มันเละเทะไปกว่านี้ โอเล่ กุนนาร์ โซชาจึงตัดสินใจถอดทั้งพอป็อกบาและเมสันกรีนวูดออกไปตามลำดับ พร้อมกับเลือกเติมเอริกบายี่ลงมาช่วยเกมรับ และปรับระบบการเล่นมาเป็นหลัง สาม ตัว เพื่อแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเขาต้องการรักษาสกอร์นี้เอาไว้ให้ได้ และอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายผู้เล่นยูไนเต็ดด้วย ที่เมื่อเวลาในเกมยิ่งเดินผ่านไปนานเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งดูอ่อนเปลี้ยเสียขากันไปหมด และแน่นอนว่าการเลือกปรับแผนในระหว่างเกมแบบนี้ ในแง่ของรูปเกมมันก็ไม่มีทางดีขึ้นอยู่แล้ว สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือไบรตันก็โหมบุกใส่เหมือนเดิม แต่ยูไนเต็ดมีตัวผู้เล่นที่ลงมาช่วยเล่นเกมรับมากขึ้น และมีเซนเตอร์ฮาล์ฟรวมกันในสนามถึง สาม คน แต่แม้จะแพ็คเกมแน่นราวกับการขับรถบัสมาจอดขวางไว้หน้าปากประตูขนาดนี้แล้ว เกมรุกของไบรตันก็ยังจะอุตส่าห์โหมบุกจนหาโอกาสยิงแบบจ่อๆจนดาบิดเดเคอาต้องโชว์ซูเปอร์เซฟได้อีกครั้งในช่วงท้ายเกม และแม้สุดท้ายจะอุดด้วยจำนวนตัวผู้เล่นเกมรับที่มากมายสักแค่ไหน แต่ในเมื่อไม่พยายามสร้างเกมของตัวเองขึ้นไปให้ได้ มันก็ถึงคราวที่โชคของยูไนเต็ดต้องถึงคราวสิ้นสุด และเป็นประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายของเกมนี้เลย จากจังหวะครอสบอลเข้าไปที่เสาไกล และเป็นซอลลี่มาร์ที่วิ่งตามจังหวะขึ้นมาเรื่อยๆได้โอกาสมงเข้าไปโล่งๆ เนื่องจากตัวด้านหน้าอย่างบรูโน่หรือตัวประจำตำแหน่งอย่างวานบิซาก้าไม่ได้ตามมาประกบ และดูท่าเกมนี้น่าจะจบด้วยสกอร์แบบนี้แล้ว จนกระทั่งผู้ตัดสินปล่อยให้แมนยูได้โอกาสเล่นลูกเตะมุมในจังหวะสุดท้ายของเกม และจังหวะนั้นมันก็ดันเป็นเหตุที่ทำให้ปีศาจแดงได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพราะจากลูกโหม่งของแม็กไกวนั้นมันดันไปโดนมือของโมเปเข้าอย่างจัง แต่ประเด็นคือผู้ตัดสินไม่ได้เห็นจังหวะนั้นและเป่าจบเกมไป แต่เป็นฝั่งผู้เล่นของยูไนเต็ดที่กลูกันเข้าไปเพื่อประท้วงให้ผู้ตัดสินเดินไปเช็ค VAR เพราะจังหวะนั้นมันเป็นแฮนด์บอลและพวกเขาควรจะต้องได้จุดโทษ ซึ่งตามปกติถ้าผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปแล้วมันก็น่าจะต้องสิ้นสุด แต่กับเกมนี้ยุคนี้ในเมื่อมี VAR ผู้ตัดสินก็เดินไปเช็คที่จอให้ชัวร์อีกครั้ง ก่อนที่จะเห็นว่ามันเป็นแฮนด์บอลและเป่าให้ยูไนเต็ดได้จุดโทษ โดยที่ลูกนี้ก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาด และจบเกมนี้พลพรรคอสูรแดงก็สามารถเก็บ สาม คะแนนแรกของฤดูกาลได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการเก็บคะแนนที่โคตรโชคดีแบบสุดๆ เพราะนอกจากรูปเกมจะเป็นรองแบบสุดขั้วแล้ว ยังมีจังหวะที่ไบรตันยิงไปชนเสาชนคานอีกถึง ห้า ครั้งในเกมนี้ บวกกับดราม่าเรื่องจุดโทษในช่วงที่ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปแล้วอีก บอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือ สาม คะแนนที่โคตรล้ำค่าแบบสุดๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้เล่นยูไนเต็ดทุกคนควรจะต้องดีใจกับการได้คะแนนโดยที่รูปเกมออกมาเป็นแบบนี้ และต่อมาคือเกมรุกที่หายไป ในเกมนี้แน่นอนว่าอองโทนี่มาซิยาลอาจจะเจอกับงานที่ยากสักหน่อย เพราะเขาต้องมาเจอกับคู่แข่งที่เล่นในระบบเซนเตอร์ สาม คน แล้วต้องมาพยายามเก็บบอลครองบอลเอาไว้ให้ได้ในแดนหน้า แต่ประเด็นคือเราเข้าใจว่าเขากำลังเจอกับเกมที่ยาก แต่ไอการที่เมื่อได้บอลแล้วเจ้าตัวนั้นไม่สามารถเล่นชิ่งกับเพื่อน หรือพยายามสร้างจังหวะในการครอบครองบอลไว้ให้ได้ในหลาย ๆ ครั้ง มันก็ทำให้เราต้องบอกเลยว่าเกมนี้มาซิยาลเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมาก และนอกจากมาซิยาลจะไม่ได้เล่นอยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเองแล้ว เกมนี้ดูโออย่างมาคัสแรดฟอร์ดเองทำให้นับลูกที่เจ้าตัวกด ulti โชว์ความใจหินซัดประตู สองหนึ่ง เกมนี้ก็ถือเป็นวันที่ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่สำหรับแรดฟอร์ดด้วยเช่นกัน เพราะเจ้าตัวมีทั้งจังหวะที่ดูแล้วเยอะเกินไปกับการครองบอลเอาไว้กับตัว จนทำให้มันมีหลาย ๆ ครั้งที่เพื่อนๆต้องวิ่งตีรถเปล่ากันไปแบบฟรีๆ ส่วนในรายของเมสันกรีนวูดนั้นส่วนตัวรู้สึกว่าเขาไม่ได้แย่อะไรมาก แค่อาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่สามารถยืนระยะได้นาน บวกกับความเขี้ยวของผู้เล่นไบรตันที่เกมนี้ทำให้น้องไม้เขียวต้องเจอกับงานที่ยาก และอีกปัจจัยที่น่าจะเป็นการบั่นทอนเรี่ยวแรงของกรีนวูดก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่นของอารอนวานบิซาก้าที่เกมนี้แสดงให้เห็นเลยว่าทำไมนัดแรกโอเล่ถึงต้อง drop เขาไว้ที่มานั่งสำรองก่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องชื่นชมไปที่เกมรับและแดนกลางที่แข็งแกร่งของไบรตันที่ไม่ปล่อยเวลาและพื้นที่ให้แข้งแนวรุกของปีศาจแดงได้มีโอกาสสร้างสรรค์เกมอะไรกันมากมายนัก และต่อมาคือแดนกลางเชื่อมเกมไม่ได้ อีกหนึ่งสาเหตุที่นอกจากการเล่นเยอะจังหวะและบอลพันแข้งพันขาของผู้เล่นแนวรุกแล้ว มันก็เป็นเพราะเกมนี้แดนกลางของปีศาจแดงอย่างบรูโน่และป็อกบา ก็ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์เกมและจ่ายบอลลูกทีเด็ดที่ขาดขึ้นไปในแดนบนได้มากเท่าที่ควรเลยป็อกบาเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกาย ที่แม้จะสามารถเอาตัวรอดจากการถูก pressing ได้เป็นอย่างดี แต่ด้วยพละกำลังที่มีไม่มากนักทำให้เจ้าตัวไม่สามารถตามไปเชื่อมเกมได้ในทุกจังหวะ ในขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นเกมนี้มีทั้งดีและไม่ดี โดยในช่วงต้นเกมเจ้าตัวมีการออกบอลเสีย และไม่สามารถเชื่อมเกมประสานกับผู้เล่นแนวรุกได้ แต่พอหลังจากนั้นเขาก็เริ่มที่จะปรับตัวและยกระดับตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆ จนกลายเป็น key man คนสำคัญเหมือนเดิม ที่คอยปล่อยบอล killer pass และทีเด็ดที่ขาดให้เพื่อนได้ลุ้นทำประตูกัน แต่ถ้าดูกันจริง ๆ แล้วเทียบกับมาตรฐานของบรูโน่ส่วนตัวเราก็ยังรู้สึกว่าเขานั้นน่าจะดีได้กว่านี้อีก เพราะเกมนี้มันก็ยังมีจังหวะที่เจ้าตัวเล่นผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเยอะเกินไปหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของจังหวะการออกบอลที่ดูขาดความแม่นยำอยู่พอสมควรในช่วงต้น และในเมื่อป็อกบาก็เชื่อมเกมไม่ไหว บรูโน่ก็ปะติดปะต่ออะไรไม่ค่อยได้ในบางช่วง มันก็เลยส่งผลให้เกมของยูไนเต็ดวันนี้มันสวิงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอด และพวกบรรดาผู้เล่นแนวรุกก็ต้องพยายามถอยล่นตัวเองลงมาเพื่อรับบอลบริเวณกลางสนาม และต่อมาคือเกิดอะไรขึ้นกับเกมรับ เกมนี้หนึ่งคนในแผงมิดฟิลด์ตัวรับที่ต้องชื่นชมว่าเขาทำได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้มากก็คือในรายของเนมันยามาติด เพราะในเกมแรกเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากสภาพร่างกายที่ยังไม่พร้อม แต่เมื่อได้ลงไปเล่นในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์และต้องกลับมาลงเล่นอีกครั้งในเกมสุดสัปดาห์นี้ เราก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่ามาติดจะสามารถกลับมาลงเล่น และคุมโซนเกมรับในแดนกลางได้อย่างแข็งแกร่งขนาดนี้ เพราะด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไปหลักสามบวกกับเกมแรกที่ไม่ได้ลงเล่นจนต้องไปเรียกความฟิตในเกมกลางสัปดาห์ ทีแรกก็นึกว่าจะมีเรื่องของสภาพความฟิตที่อาจเป็นปัญหาแน่ๆ แต่ในเกมนี้มาติดกลับแสดงให้เห็นเลยว่า ร่างกายของเขานั้นพร้อมกับผู้เล่นบางคนในทีมที่อายุน้อยกว่าซะอีก ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมต่อความเป็นมืออาชีพของมาติดเป็นอย่างมาก ส่วนแผงเกมรับ สี่ คนโดยเฉพาะแบ็กสองข้าง วันนี้ถือเป็นวันที่พวกเขาถูกท้าทายจากคู่แข่งเยอะเอามากๆ โดยเฉพาะแบ็คขวาอย่างวานบิซาก้าที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเละ เราคิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นปัญหาเรื่องสภาพร่างกายของเขาหรือเปล่าทำให้เจ้าตัวไม่สามารถวิ่งบดไล่บี้ได้ตลอด เก้าสิบ นาที หรือถ้าไม่ใช่เรื่องของสภาพร่างกาย ก็อาจจะเป็นเรื่องของสมาธิของเจ้าตัวแล้วล่ะ ที่ไม่สามารถช่วยป้องกันได้แบบที่เคยทำและปล่อยให้ไบรตันได้มีโอกาสโถมเข้าใส่อยู่ตลอดเวลา จนลูกตีเสมอที่เปิดจากซ้ายมาขวาสุด ซึ่งคนทำประตูอย่างซอลลี่มาร์นั้น เราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของพื้นที่อย่างวานบิซาก้าหรือตัวที่วิ่งประคองตามมาเรื่อยๆอย่างบรูโน่กันแน่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นวันที่วานบิซาก้าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานแบบสุดๆ ส่วนคู่เซนเตอร์ก็โดยความที่พวกเขาไม่ได้ถูกโถมในช่องกลางอะไรมากทำให้ไม่ได้มีจังหวะผิดพลาดอะไรกันแบบน่าเกลียดออกมา แต่ด้วยภาพรวมที่มันเสียไปถึงสองประตู ยังไงแนวรับทั้งแผงก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันไป และหลังจบเกมนี้แน่นอนว่ามันมีหลากหลายอารมณ์มากมายที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของรูปเกม ที่ยังไงโอเล่ กุนนาร์ โซชาทีมงานและนักเตะก็จำเป็นต้องเร่งหาเกมของตัวเองให้เจอโดยเร็ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของเรื่องสภาพร่างกายที่ยังไม่ฟิตหรือจะอะไรก็ตามแต่ในเมื่อฤดูกาลนี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว และทุกทีมก็ต้องเผชิญอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นมันจึงไม่มีโอกาสอะไรมากนัก ให้พวกคุณมานั่งอ้างว่าเรายังไม่พร้อมเนื่องจากเกม pre-season ที่น้อยกว่า ยังไงตอนนี้ทุกคนก็ต้องเร่งจัดการปัญหาต่างๆ เพื่อคลำหารูปเกมแบบที่ตัวเองเคยทำไว้เมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วเอาไว้ให้ได้ เพราะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่มีทางโชคดีกับการคว้าสามคะแนน ด้วยรูปเกมที่แพ้ราบคาบขนาดนี้ไปได้ตลอดหรอก และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้น ไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้อง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไร ก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะ พวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกัน แค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลย มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ